เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
มาสามหัว ดีกว่ามาหัวเดียว ย่อหัวให้ดุ หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ ในช่วงหนังผีวิดีโอเก่าที่จะนำภาพยนตร์สยองขวัญในอดีตนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชม และสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมขอนำเสนอเรื่องราวความแค้นของหัวผีที่ล่องลอยไปในยามราตรีออกไล่ล่าเที่ยวฆ่าคน เมื่อเด็กชายทั้งสามถูกแก๊งอันธพาลฆ่าอย่างทารุณทำให้หมอผีวูดูได้ทำพิธีปลุกผีเด็กทั้งสามคืนชีพพวกเขาให้กลายเป็นศีรษะมารเพื่อล้างแค้นคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขา พบกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Shrunken Head ย่อหัวให้ดุ ทอมมี่ลาสัน บิลเทอร์เนอร์ และเฟรดดี้ทอมสัน สามเด็กหนุ่มเพื่อนซี้ที่ชื่นชอบหลงไหลในการอ่านหนังสือการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ โดยในแต่ละวันพวกเขามักจะมาอุดหนุนซื้อหนังสือการ์ตูนจากแผงร้านขายหนังสือของคุณสุมาตรา อดีตหมอผีในประเทศเฮติ ที่ผันตัวเองมาเปิดกิจการร้านหนังสือ แต่ในระหว่างที่เด็กหนุ่มทั้งสามกำลังเพลิดเพลินกับการอ่านการ์ตูนอยู่นั้นวินนี่หัวโจกแก๊งอันธพาลของเมืองก็ได้เข้ามาก่อกวนหาเรื่องพวกเขา คุณสุมาตราที่เห็นเด็กทั้งสามกำลังถูกรังแก เขาจึงตะโกนด่าไล่แก๊งอันธพาลของวินนี่ว่าอย่าได้เข้าไปหาเรื่องก่อกวนเด็กหนุ่มทั้งสาม
ฉันไม่สนสุมาตราหรือใครทั้งนั้น
วันต่อมาแซลลี่เด็กสาวในแก๊งของวินนี่ได้มาขอโทษทอมมี่ที่แก๊งของวินนี่ได้รังแกพวกเขาในวันนั้นแต่ทอมมี่ก็ยังรู้สึกโกรธและคิดว่าแซลลี่ไม่ควรคบหาคนนิสัยไม่ดีอย่างวินนี่ ต่อมาวินนี่และพวกก็ได้ขับรถมาพบกับแซลลี่และพูดจากระเซ้าเย้าแหย่แซลลี่ไปตามท้องถนน คุณสุมาตราที่เห็นการกระทำของพวกวินนี่เขาจึงได้เป่าผงพรายกุมารอาคมสั่งสอนทำให้รถของวินนี่เสียการควบคุมและพุ่งชนเข้าข้างทางในคืนนั้นเองทอมมี่บิลและเฟรดดี้ได้วางแผนที่จะจัดการเอาคืนแก๊งของวินนี่ทอมมี่จึงแอบถ่ายวิดีโอขณะที่แก๊งของวินนี่กำลังโจรกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ ต่อจากนั้นทอมมี่จึงนำคลิปวิดีโอดังกล่าวใช้เป็นหลักฐานในการจับกุมแก๊งของวินนี่ ข่าวเหตุการณ์ตำรวจจับกุมชาวแก๊งได้ล่วงรู้ไปถึงหูบิ๊กโมมาเฟียสาวหล่อซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ของวินนี่ บิ๊กโมจึงสั่งวินนี่และพวกให้ตามจับทอมมี่และเพื่อนๆมาพบเธอโดยด่วน
นำตัวไอ้พวกก่อเรื่องมาคืนพรุ่งนี้
เฮ้ยอะไรกันวะ
บิ๊กโม นี่ไงคนที่ทำให้เราถูกจับน่ะ
เอาพวกนี้ไปไว้ที่ห้องเก็บของมัดมันไว้ให้ดีๆแล้วพวกแกไปได้ฉันมีธุรกิจจะต้องทำตอนนี้
ทอมมี่มีวิธีอื่นอีกมาก
ช่วยฉันทีสิเฟรดดี้
ทอมมี่นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยไงถ้าไอ้นี่หายไปนะธุรกิจของบิ๊กโมต้องพังแน่ๆเลย
ในระหว่างที่ทั้งสามถูกจับขังอยู่ในห้องพวกเขาก็ได้เห็นโพยพนันของแก๊งบิ๊กโมทำให้ทอมมี่มีความคิดที่จะขโมยโพยพนันและหลบหนีออกมาจากที่นั่น ทันทีที่บิ๊กโมรู้ว่าเด็กทั้งสามได้ขโมยโพยพนันของเธอไปเธอจึงสั่งให้วินนี่รีบออกตามล่าและฆ่าพวกของทอมมี่ทันทีที่เจอ
ได้ครับบิ๊กโม
เมื่อแก๊งของวินนี่พบเด็กหนุ่มทั้งสามที่หัวมุมของถนนวินนี่ก็จัดการสาดกระสุนฆ่าทอมมี่บิลและเฟรดดี้ตายอยู่ที่นั่น หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมเด็กชายทั้งสามคุณสุมาตราก็ได้แอบเข้าไปที่ห้องเก็บศพและตัดเอาหัวของเด็กชายทั้งสามกลับมาที่บ้านเพื่อนำมาประกอบพิธีกรรมวูดูปลุกเสกชุบชีวิตเด็กทั้งสามให้กลายเป็นศีรษะมาร Shrunken Head
ฉันขอสั่งให้เธอตื่น
เมื่อสามเกลอหัวผีได้ฟื้นคืนชีพจากความตายคุณสุมาตราจึงได้ฝึกฝนหัวผีทั้งสามให้มีฤทธิ์เดชที่แตกต่างกันออกไป โดยหัวผีของทอมมี่มีพลังสามารถปล่อยประจุไฟฟ้าได้ ส่วนหัวผีของบิลสามารถกัดขย้ำเหยื่อด้วยเขี้ยวที่แหลมคม และหัวผีของเฟรดดี้ที่ใช้มีดสั้นเป็นอาวุธสังหาร เมื่อทั้งสามหัวผีมีฤทธิ์เดชพร้อมที่จะล้างแค้นทอมมี่บิลและเฟรดดี้ก็ออกตามไล่ล่าฆ่าบูเกอร์และโพดอลสกี้สองคู่หูที่เคยลั่นไกสังหารพวกเขา
โอ้อะไรกันเนี่ย
และเมื่อวินนี่ออกตามหาบูเกอร์และโพดอลสกี้วินนี่ก็ได้พบว่าคู่หูของเขาทั้งสองได้กลายร่างเป็นผีดิบไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นแซลลี่ได้เดินทางไปแสดงความอาลัยที่หลุมศพของทอมมี่แต่ทันใดนั้นเองหัวผีทอมมี่ก็ลอยเข้ามาหาแซลลี่และเล่าความจริงที่เกิดขึ้นว่าวินนี่และชาวแก๊งเป็นคนที่ลงมือฆ่าพวกเขาทั้งสาม ทำให้ต่อมาแซลลี่จึงเดินทางไปพบกับคุณสุมาตราและขอต่อสู้เคียงข้างทอมมี่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับพวกเขา และแล้ววันล้างแค้นก็มาถึงในคืนนั้นเองสามหัวผีศีรษะมารและเหล่าผีดิบก็ออกอาละวาดไล่ล่าตัวของวินนี่ จนวินนี่ต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากบิ๊กโม แต่ฝูงผีดิบของคุณสุมาตราและสามหัวผีพร้อมกับแซลลี่ก็บุกมาถล่มรังของแก๊งมาเฟีย บิ๊กโมและลูกสมุนของเธอที่ไม่สามารถรับมือกับเหล่าผีดิบได้บิ๊กโมจึงใช้แผนจับแซลลี่เป็นตัวประกันแล้วรีบเผ่นหนีออกมาจากที่นั่น คุณสุมาตราและหัวผีทั้งสามต่างไม่รอช้าพวกเขาทั้งหมดก็รีบตามไปช่วยแซลลี่ในทันที
ระวังหน่อยขึ้นมาเร็ว โอ้ยตายแล้วแย่แล้ว
ช้าๆหน่อยสิ อยากจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมก็ได้นี่
หัวผีของทอมมี่ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายวินนี่จนทำให้รถของเขาเสียหลักพุ่งชนเข้าข้างทางแต่ทว่าบิ๊กโมก็ยังคงจับแซลลี่ไว้เป็นตัวประกัน มิสซี่แฟนสาวของบิ๊กโมทนไม่ได้ที่เห็นบิ๊กโมทำร้ายผู้คนเธอจึงเข้ามาแย่งปืนไปจากบิ๊กโม หัวผีทอมมี่ที่เห็นดังนั้นเขาจึงใช้พลังไฟฟ้าช็อตไปที่บิ๊กโมจนเธอหมดสติ ต่อมาคุณสุมาตราได้พาวินนี่และบิ๊กโมกลับมาที่ห้องพักเพื่อจับทั้งคู่มาทำเป็นมัมมี่ผีดิบ และเมื่อการแก้แค้นของหัวผีทั้งสามได้จบลงดวงวิญญาณของทอมมี่บิลและเฟรดดี้ก็ได้ถูกปลดปล่อยจากความแค้น และหนังก็จบลง Shrunken Heads ย่อหัวให้ดุเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กำกับโดยริชาร์ดเอลฟ์แมนพี่ชายของแดนนี่เอลฟ์แมนนักประพันธ์ดนตรีประกอบภาพยนตร์ชื่อดัง โดยเนื้อหาในภาพยนตร์ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มวัยรุ่นทั้งสามที่ถูกเหล่าแก๊งอันธพาลสังหารโหดทำให้ต่อมาพ่อมดวูดูได้ทำพิธีกรรมชุบชีวิตคืนชีพคนตายเปลี่ยนเด็กหนุ่มทั้งสามให้กลายเป็นศีรษะมารออกไล่ล่าล้างแค้นคนที่ฆ่าพวกเขา Shrunken Head หรือที่เรียกว่าซันซ่าหัวมนุษย์ย่อส่วนเป็นเรื่องราวความสยองที่เกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวเอกวาดอร์และเปรู ย้อนกลับไปเมื่อครั้งยังอดีตชนเผ่าจิวาโรมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ฆ่าศัตรูในสนามรบดวงวิญญาณผีตายโหงของศัตรูจะตามมาหลอกหลอนและกลับมาแก้แค้น และเพื่อเป็นการแก้เคล็ดทำให้ต่อมาได้มีการตัดหัวของศัตรูเพื่อนำมาประกอบพิธีซันซ่าโดยการย่อขนาดหัวของศัตรูให้เล็กลงเพื่อนำมาสวมใส่เป็นสร้อยคอเครื่องประดับและยังใช้สวมใส่เพื่อเป็นการข่มขวัญศัตรู โดยขั้นตอนกรรมวิธีย่อหัวคนนั้นเริ่มจากการนำหัวของศัตรูที่ได้นำมาผ่าลอกผิวหนังแล่เอากระโหลกออกแล้วนำลูกบอลไม้มายัดใส่แทนที่กระโหลกจากนั้นจึงนำไปต้มในน้ำสมุนไพรต่อด้วยการนำหัวไปอบให้แห้งแล้วจึงทำการขึ้นรูปให้เหมือนกับหัวของมนุษย์เคลือบผิวด้วยขี้เถ้าตกแต่งด้วยลูกปัดเพื่อเพิ่มความสวยงาม สุดท้ายก็จะได้หัวคนขนาดเล็กสำหรับเก็บไว้เป็นที่ระลึกจากการสู้รบ ซึ่งถ้าหากใครอยากเห็น Shrunken Head ของจริง ก็สามารถเดินทางไปเยี่ยมชมได้ ที่พิพิธภัณฑ์ริปลีย์เชื่อหรือไม่ ตั้งอยู่ที่ห้างรอยัลการ์เด้นพลาซ่า ถนนเลียบหาดพัทยากันได้เลยนะครับ Shrunken Head ย่อหัวให้ดุ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญแฟนตาซี ที่ผลิตโดยค่าย Full Moon Entertainment และยังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทางค่ายที่ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ เนื่องจาก Full Moon เป็นค่ายที่ผลิตภาพยนตร์เกรด บี ซะส่วนใหญ่ การที่จะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์จึงเป็นเรื่องที่ยาก จนกระทั่งค่าย Full Moon ได้จับมือกับ Paramount Picture ทำให้ต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้จึงได้ออกสู่สายตาผู้ชมในโรงภาพยนตร์ ความสนุกของ Shrunken Head ย่อหัวให้ดุ คือการที่เราได้เห็นตัวละครต่างๆ ที่ดูเหมือนหลุดมาจากตัวละครการ์ตูน comics เนื้อเรื่องมีความเป็นหนังซุปเปอร์ฮีโร่มากกว่าที่จะเป็นหนังสยองขวัญ เนื่องจากโครงเรื่องที่คาดเดาได้ง่าย นั่นก็คือพวกพระเอกถูกคนชั่วฆ่าตาย ต่อมาก็ถูกชุบชีวิต แล้วมีพลังพิเศษ กลับมาแก้แค้นแก๊งเหล่าร้าย ทวงคืนความยุติธรรมได้สำเร็จ ซึ่งเนื้อเรื่องที่ว่ามานั้นไม่ต่างอะไรกับสูตรสำเร็จ เหมือนกับภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆ แต่ความที่มันเป็นหนังเกรด บี ต้นทุนต่ำ แต่สามารถทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ในแง่ของภาพยนตร์สยองขวัญที่แปลกประหลาด มีไอเดียแตกต่างจากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องอื่นๆ ทางด้านของ Special Effect เทคนิคพิเศษในภาพยนตร์ ก็ทำออกมาได้ดีในระดับที่ดีพอสมควร อย่างเช่นฉากที่หัวบินร่อนไปทั่วเมืองในตอนกลางคืน เป็นการถ่ายทำโดยใช้กล้องที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ถ่ายฉากมุมสูงของตัวเมืองจำลองที่ทำออกมาได้อย่างมีรายละเอียดสวยงาม และยังได้ช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์โกรานลุนสตรอม มาสร้างสรรค์ผลงาน makeup หัวสยองได้อย่างดีเยี่ยม โดยรวมแล้ว Shrunken Head ถึงแม้จะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญต้นทุนต่ำ แต่ก็ทำออกมาได้ดีมีระดับ เป็นภาพยนตร์คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งที่ดูสนุกคุ้มค่าแก่การรับชม มากันที่คะแนนความน่าดูของภาพยนตร์เรื่องนี้ เว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ได้ให้คะแนนเอาไว้ที่ ห้า เต็ม สิบ ขณะที่ทางด้านของ Rotten Tomatoes ได้คะแนนจากคนดูไปเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนในประเทศไทย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากนั้นได้ถูกจัดจำหน่ายเป็นม้วนวิดีโอและ วี ซี ดี ในค่ายไรท์พิกเจอร์ ซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจะหายากอยู่พอสมควร และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Shrunken Head ย่อหัวให้ดุ ที่ผมนำมาฝากคอหนังสยองขวัญกันในคลิปนี้ ยังมีภาพยนตร์สยองขวัญอีกมากมาย ที่พร้อมให้คุณได้รับชมในตอนต่อไป ขอบคุณทุกการกดไลค์และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกับ เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ ได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับหนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟาย มูฟวี่อินไซด์